แต่
เป็นอะไรพี่เป็นอะไร
เอาไปเสร็จตรงนี้เอาไปช่วยคนที่เขา
ฮะ
เรียกว่า
จะกลับที่ไหน กลับลาว
ตอนนี้ เราญาติโยมก็เข้าไปดูได้นะเป็นเพจวัด
แล้วไม่มีค่ารถกลับเหรอ
ก็ ลองเข้าไปดู ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยก็ดีชอบ
เพราะว่าเพื่อนมันยืมเงินหนูแล้วมันไม่คืนให้
และถูกใจนโยบายถูกใจเรียกว่าวิธีการทำงานหรือว่า
มันบอกให้หนูมาหาบ่าย 3ใช่ไหมนี่มันจะ5
เรียกว่า
โมงแล้วยังไม่
เอ้า
สบายดี
สบายดี กล่าวทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel
สอง เซแน ล
มื้อนี้เนาะก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสองหน้าหลานเนาะสาวบุปผากับน้องเมฆเนาะทีมงาน สองสาราซิโนหรือว่าสาวบุปผา Channel เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผากะมีเรื่องราวที่อยากจะ นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบภูมิใจนำเสนอมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ภูมิใจขนาดพี่น้อง
ซึ่งไปเห็นคลิปมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็แบบว่าตื้นตันใจในความมีน้ำใจของพี่เพิ่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะพี่คนไทยเนาะที่ช่วย แรงงานลาวเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นบ่มีเงินกลับบ้านพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้ก็เลยอยากมานำเสนอเรื่องราวดีๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความมีน้ำใจของพี่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ซึ่งพี่เพิ่นก็ได้แบบ ซอยในหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่พี่คนนี้เนาะ บ่ว่าแต่พี่สาวคนนี้เนาะที่เพิ่นสอนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าชมเชยในความมีน้ำใจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลย
แม่น แม่น
อยากพาน้องเมฆมาเบิ่งเนาะความมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อยากมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมถึงความมีน้ำใจของพี่คนนี้เนาะพี่คนไทยนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เนาะสาวภากาได้นำมาจากช่องของเบาเอ็มเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อเดี๋ยวสาวภาจะไปลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะฝากไปให้กำลังใจเพิ่นได้พี่น้องคลิปต้นฉบับจากช่องของเบาเอ็ม Channel เนาะ เว้าหลายกายใหญ่เป็นการใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเลย
กับสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ
สวัสดี
มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเอ็มคือเก่าพี่น้อง ห่างหายไปหลายวันคือกัน เป็นอาทิตย์แล้วบ่าวเอ็มบ่ได้ลงคลิปเนาะก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปเพราะบ่าวเอ็มสิลงคลิปแบบ บ่ได้ถี่ดอกลงแบบนานๆลงทีนะ <laughs> เพราะ YouTube มัน บ่ลืมอันที่ว่าก็ได้มื้อนี้บ่าวเอ็ม ได้เล่น TikTok แล้วก็เลื่อนไปเห็นมีคลิปหนึ่งเป็นไวรัลแฮงพี่น้องคลิปที่แบบว่าอัน พี่คนไทยเพิ่นช่วยคนลาวที่ตกรถคันสิเว้าก็ได้ <coughs> ถามในคลิปนี่คือแบบว่า อันเพิ่นมากับแฟนเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าตม.จับไปเพิ่นว่าล่ะก็เลย แบบว่าเพิ่นก็บ่มีเงินบัดนี้เพิ่นก็โทรหาหมู่เพิ่นน่ะ อัน น้องคนนั้นเพิ่นเว้านะโทรหาหมู่แล้วก็นัดสิเอาเงินมาให้นะหมู่สิเอาเงินมาให้เงินที่ว่า หมู่ยืมจากเพิ่นน่ะเอามาให้แต่ว่าเพิ่นก็ มารอแล้วก็รอรอแล้วก็รอแล้วก็ยังแบบบ่มาจักเทื่อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยแบบ มันบ่มีทางอะนะรอตั้งแต่ บ่ายโมงกว่าๆเพิ่นว่าจนตอนนี้ก็ จนสิค่ำแล้วคันสิเว้าก็เพิ่นก็เลยเอาถ้วยน่ะมาติดกระดาษแล้วก็
พี่น้อง
เอาขันมาใส่กระดาษแล้วก็ขอรับบริจาคประมาณนี้เนาะแต่ว่าพี่คนนี้ไปเห็นพอดี เพิ่นก็เลยทำคลิปแล้วก็สอบถามเนาะก็ถือว่า และพี่คนนี้สุดท้ายพี่คนนี้ก็ช่วยเนาะช่วยเงิน 3,000 บาทเพื่อให้จ้างค่ารถให้น้องคนนี้กลับบ้านไปก็ถือว่าบ่เอ็มขอชื่นชมจากใจเลยนี่บ่แม่นว่าเป็นหยังช่วยคนลาวแล้วชื่นชมบ่ ก็ถือว่าเรามีน้ำใจเท่าที่บ่เอ็มเข้าไปเบิ่งคลิป เข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์เพิ่นนะเข้าไปเบิ่งคลิปแต่ละคลิปก็มีหลายคลิปอยู่ที่ว่าเพิ่นก็คอยไปช่วยผู้นั้นผู้นี้เนาะซื้อน้ำซื้อข้าวไปให้คนจรจัดอิหยังประมาณนี้คนนอนข้างถนนเนาะคือพี่คนนี้เพิ่น เป็นคนมีน้ำใจอยู่แล้วเนาะ ไปให้เครดิตเราเลยแหละแต่ว่าถือว่าควรเอาเป็นแบบอย่างบ่แม่นว่าเฮ้ย ต้องช่วยคนลาวบ่เกี่ยวเนาะก็คือแบบ คือคนมีน้ำใจนะบนโลกใบเนี้ย ก็ควรเอาเป็นแบบอย่าง คนแบบนี้ควรที่แบบว่าเชิดชูนะบ่เห็นว่า แล้วสุดท้ายเพิ่นก็ไป เพิ่นก็เห็นคุยกันเนาะเพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็ไปส่งว่าจะไปส่งอยู่หมอชิตสุดท้ายก็น้องคนนั้นว่าไปส่งในอัน สถานีรถไฟฟ้านี่ก็ได้หรือจั่งใดเนาะประมาณนี้เนาะเพิ่นนั้นเดี๋ยวว่าเอ็มสิ พาไปเบิ่งคลิปเนาะถือว่าเบิ่งแล้วก็ รู้สึกถึงความอบอุ่นพี่น้องรู้สึกดี แบบเหมือนกับ โชคดียังโลกใบนี้ยังมีคนแบบนี้เนาะ คนแบบนี้ก็หายากบางทีแบบเราไปเจอมันก็ บางคนเพิ่นก็ คือว่าละ เงินก็บ่น้อยนะ 3,000 ก็ถือว่าหลายนะ ถือว่า ขอให้คนที่ช่วยก็ขอให้ร่ำรวยเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้พี่นั่นก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปเนาะมีแต่โชคดี คนที่ <coughs> ถูกช่วยก็ขอให้ผ่านพ้นจากเรื่องนี้ไปขอให้มีแต่ความโชคดีนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันดีกว่าเนาะ ไปเบิ่งแล้วก็ขอจบในคลิปนี้เลยนะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆเนาะ ไปเบิ่งเลย
ช่วยกันเนาะช่วยกัน
เป็นอะไรพี่เป็นอะไร
เอาในส่วนตรงนี้ไปช่วยคนที่เขา
ฮะ
เรียกว่า
จะกลับที่ไหน กลับลาว
ตอนนี้ เราญาติโยมก็เข้าไปดูได้นะแฟนเพจ
แล้วไม่มีค่ารถกลับเหรอ
ก็ลองเข้าไปดู ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็เลยชอบ
อ่า
เพราะว่าเพื่อนมันยืมเงินหนูแล้วมันไม่คืนให้
และถูกใจนโยบายถูกใจเรียกว่าวิธีการทำงานหรือว่า
มันบอกให้หนูมาหาบ่าย 3ใช่ไหมนี่มันจะ5
เรียกว่า
โมงแล้วยังไม่
เอ้าแล้วเราทำงานอยู่ที่ไหน
นโยบายของไทย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ เอาแล้วมายังไงอยู่มาอยู่ตรงนี้
ก็เพื่อนเขาทำงานแถวนี้ แล้วเขานัดหนูมา
นี่เขาให้
ขอบคุณนะคะ เขานัดหนูมาเอาวันนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาก็จะกลับบ้านด้วย แล้วทีเนี้ยหนูมาแล้วโทรเขาก็ไม่รับโทรศัพท์
ไปอีตุนเนาะพี่น้องเนาะมีลูกพร้อม
จนป่านนี้แล้วยังไม่รับ
จะเลี้ยงลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อแล้วเราใช้เงินเท่าไหร่กลับบ้าน
เราลำบากแฮงเลย
ก็ประมาณ2,000 กว่าบาท
เท่าไหร่นะ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท
รอตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะเพื่อนไม่มารับ
ประมาณ2,000เท่าไหร่
ประมาณ2,500
2,500เดี๋ยวผมให้3,000
เออ มันเยอะไปอ่ะ
อ้าวจะได้กลับบ้านไง
ไปพี่เขาช่วยแล้วจะได้กลับบ้าน
นะ นะ
อืม
ไปยังไง
รถทัวร์ค่ะ
ไปรถทัวร์ไปขึ้นที่ไหน
หมอชิตค่ะ
หมอชิด แล้วไปลงที่ไหน
ปากเซค่ะ
หมักเซใช่ไหม แล้วไปนี่จะนั่งรถไปยังไง
นั่งรถไฟฟ้าไป
ไฟฟ้าปอไปได้ใช่ไหมโอเคให้พี่ไปส่งไหมหรือว่ายังไง
พี่จะว่างเหรอคะ
พี่ขับไปส่งไม่ได้ที่หมอชิดหมอชิดใหม่ใช่ไหม ได้พี่ไปส่งได้
หมอชิตที่สองอ่ะ
หมอชิดสองนั่นแหละ พี่ไปส่งได้
ได้
นะ
แต่ว่าถ้าว่าพี่ไม่ว่างก็ส่งหนูขึ้นรถไฟฟ้าก็ไปได้
อ๋อได้ได้เออ
เพราะหนูนั่งรถไฟฟ้าเป็นอยู่
โอเค แล้วตังก็สรุปไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนค่ะพี่แต่ว่าต้องไปทวงพี่กับพ่อแม่เขาอยู่ที่บ้าน
อ๋อเราพาลูกกลับเลยใช่ไหมอ้าวพี่ช่วย นี่ 3,000 นะโอเค
อันนี้หนูขอบพระคุณมากๆนะ ขอบพระคุณมากๆนะพี่นะขอให้พี่ร่ำรวยนะคะ
โอเค นะ
ใจดีมากเลยอ่ะ
พี่เห็นแล้วพี่อยากช่วยนะเออโอเค เดินทางปลอดภัยนะ เออไม่ร้องแล้วลูกน้อยด้วยนะโอ้ ได้กลับแล้ว
ขอบคุณมากๆพี่ใจดีมากเลยอ่ะ
นะโอเคโอเคไม่เป็นไรเนาะช่วยกันช่วยกันพี่ก็ไม่ได้รวยหรอก เออไม่ได้รวยพี่ไม่ได้รวยแต่
ต่อไปนี้ขอให้พี่รวยๆนะ
โอเค <laughs> โอเคนะเดินทางปลอดภัย
อืมพี่น้อง อืม อืมเนาะพี่น้อง ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอแสดงความยินดีนำพี่คนที่เพิ่น อันได้ค่ารถนะเนาะพี่น้องเนาะ ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้องแบบว่าขอขอบใจแทน พี่เพิ่นแฮงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะที่ พี่ที่ มีน้ำใจช่วยเหลือพี่คนที่แบบว่าเพิ่นต้องการความช่วยเหลือนะเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้ก็แบบว่ารู้สึกประทับใจ หลายเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกประทับใจอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็แบบเห็นแล้วก็แบบน้ำตาแทบไหลเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
คนเฮานี่แหละพี่น้องยามลำบากก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะลำบากแฮงอีหลีเด้อเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แบบว่าประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะก็อยากมานำเสนอเรื่องราวดีๆของ พี่คนไทยนี่นะพี่น้องเนาะที่แบบว่าเพิ่นเป็นคนมีเมตตามักช่วยเหลือ คนที่ลำบากเนาะพี่น้องเนาะก็จังได๋ก็ฝากติดตามช่องพี่เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้องสาวบุปผาไปลิงก์ไว้ใต้โพสต์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็ยินดีนำเสนอเรื่องราวนี่มากๆเลยนะพี่น้องเนาะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยก็หวังว่า PFC จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆของ สาวบุปผาเนาะที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะสำหรับมื้อนี้สาวบุปผาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายด
สบายดี บ๊ายบาย
ี